ไวจัง เป็นไงบ้างญี่ปุ่นลูก พี่จ๊อบไม่ตอบแชทนี่คืออะไรคืออะไรอ่ะ ให้พวกเธอมาแบบว่าอยู่เป็นเพื่อนในการแบบ เดินให้ครบชั่วโมง คนสำเร็จปกติวันๆเขาทำอะไรไม่ทำอะไร กำไดไหลกลางโอซาก้า2 วันแล้วมันหนาวเกินอ่ะ เข้ามาเข้ามามีใจ สึก feel เป็นเธอได้ไหม อยากเห็นมีเพลงแนว feel หน่อยนี้คือ เอลี่เขาเป็นแบบสไตล์ R&B ไง มันก็เหมาะกับเขาไงส่วนเรามันจะเป็นแบบ อินดี้ปีลึกอะ เข้าใจปะ คือเราแบ่งกันชัดเจนว่าแบบ ใครจะทำเพลงสไตล์อะไรอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่เอิร์ธเขาเป็นแบบ synth-pop เนอะหรอ เดี๋ยวเขาก็ทำสไตล์ synth-pop เอแคร์ก็ทำเป็นแบบเพลงโจ๊ะเห็นไหมเราแบ่งแนวกันเพื่อแบบว่าเราจะไม่ทับลายกัน พี่นัทก็เป็นป๊อปเลย ส่วนเราจะเป็นแบบ ดิสโก้ เป็นแบบ มีความแบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ย เข้ามาเข้ามามีใจเข้ามาทำให้รู้สึกเป็นเธอได้ไหม ทำอัลบั้มใหม่อยู่ค่ะก็เลย ได้พักเพราะว่าปีที่แล้วทำงานเยอะมากไม่ได้เที่ยวปีนี้ก็เลยคิดว่าเที่ยวหาแบบ inspiration แล้วก็ปีนี้ตั้งเป้าว่าเดี๋ยวจะทำของขายในแบบ ติ๊กนีไง เพราะว่าแม่บอกว่าเมื่อไหร่จะขายน้ำพริกฉันอยากทำงาน ว่าจะทำน้ำพริกแล้วก็เป็นแบบ ของกินฝากอุดหนุนหน่อยนะคะ เพราะว่า แม่บอกว่า ฉันอยากเป็นแบบแม่ค้า TikTok พี่ตูนนะคะแนวอะไรพี่ตูนเขาจะเป็นแบบ R&B เป็นAfrobeat อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบเทือกแบบ สาวผิวสี อยากให้พี่มิกไปอิตาลีไม่ไปดูแล้วอ่อม เขามาทำให้รู้สึก feel เป็นเธอได้ไหม มีแฟนเป็นวาเลนไทน์ อยากกินน้ำพริกใช่ไหมกำลังทำพี่พาวทวงละ พี่โคโค่กับพี่สมชายอ่ะเขาจะเรียกเขาว่าเยียมมะพร้าวไงมันเรียนมากับฉัน ชีบอกว่าเมื่อไหร่จะถ่ายรูปโลโก้มาให้ เดี๋ยวจะทำละ ฟุกกะลอนต้องไปร้องกับ เอแคร์ พี่มิกหนูโดนหลอกโอนเงินหมดตัวแถมเป็นหนี้ทำไงดีคะประสบการณ์ชีวิตค่ะลูก ลองดูว่าเราจะแก้ปัญหายังไง ผ่านไปได้เราก็เป็นคนเก่ง
ฉันชอบเธอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา
เคยเห็นไหมทำนองอิงค์วรินทร์กับพี่เอิร์กเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนกันเพราะพี่เอิร์กคือ อิง อิงคือเอิร์กเขาอ่างเหมือนกัน หัวหินไปทำอะไรอ่ะ ถ้าโดนอีกแปลว่ามีประสบการณ์อีกรอบ
รู้สึกไหม ว่ามีใครที่แอบมองคุณอยู่
คือปีหน้าเนี่ยว่าจะมาเป็น feel country ไม่ใช่ปีหน้าสิปีนี้แบบอาจจะแบบมีดิสโก้แต่แบบอยากทำคันทรีบ้างเป็นเทเลอร์ อิงกับเอิร์กแล้วพี่มิกกับใครไม่มี คือถ้าสไตล์ฉันนะแบบเพลงแบบฟารักพ่ออะไรอย่างเงี้ยคนเดียวที่นึกถึงคือพี่บุรินทร์
แล้วก็รู้ว่าเธอบอกรักทุกครั้งที่หันมา แล้วคุณได้ยินบ้างไหม
เพลงที่ทำกับปรางทิพย์เมื่อไหร่ก็ ไม่รู้เลยว่าจะออกเมื่อไหร่แต่ปีนี้ดีใจมากเพราะว่า ก็ต้องยอมรับนะว่าเราคือ พี่สาวประเภทที่เป็นแบบ ศิลปินแล้วแบบ ประสบความ ปีหน้าเนี่ย เหมือนจะร้องคนเดียวไม่กี่เพลงเพราะว่า feat กับหมดเลย เรา feat กับแบบ นักร้องจึ้งๆหลายคนเพราะว่าเขาอยากร่วมงานกับเราเราก็อยากร่วมงานกับเขาก็เลย feat หลายคนเลย เยอะมาก เอาพูดง่ายๆทำ10เพลงอ่ะ feat ไปแล้วประมาณ8
ส่วนชีวิตฉัน
feat ให้หมด
แล้วรู้ไหม
ก็ยกตัวอย่างเช่นที่เปิดไปเลยก็คือน้องปลาง ไม่ไหว ชอบเธอบอกรัก ที่ได้สบสายตา ฉันว่าเธออยากดูทุกคนเลยแหละพอแบบปล่อยชื่อเพลงมาแล้วแบบปล่อยคนฟีดเธอแบบโอ๊ยอยากฟังเชื่อฉันปะ แฟนหนูหล่อค่ะพี่จัดหล่อน่ารักนิสัยดีเป็นกันเอง ถ้า มีคนถามเรื่องแฟนสามารถ ชมแฟนได้เป็นวันเลย ไม่รู้จะชื่นชมอะไรหรอ ตอนนี้แฟนหนูจับงูอยู่เป็นกำลังใจให้แฟนหนูด้วยนะ ค่ะให้พี่มิกทำเพลงกับพี่จัด ยังไม่เคยฟังพี่จัดร้องเพลงเลยอ่ะ เริ่มผอมแล้วนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆ คือฉันทำ challenge ลดน้ำหนัก กินเงินแฟนอยู่ แต่ฉันแบบเดี๋ยวผอมแล้วคืออยู่บ้านคนเดียวอย่างเงี้ยมันผอมอยู่แล้วนึกออกปะ พอแฟนมาแฟนชอบชวนกินอ่ะเขาก็มีแบบแผนของเขาอยู่เพื่อที่จะแบบไม่เสียตังค์ให้เราเยอะ ฉันชอบเธอ มารัก สุขภาพช่วงนี้ดีค่ะแข็งแรง เป็นคนชอบไปตรวจสุขภาพไม่ต้องเป็นห่วงเลย อยากให้แกงฮิวหวีไป ใส่หน้ากากดูออก คือถ้าไปยืนเรียงอะต่อให้ใส่ชุดอะก็ดูออก แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยเพลง ให้น้องๆศิลปิน One Love เลิศๆเยอะๆ ตอนนี้เด็กๆอยู่ในระหว่างแบบ grooming เปลี่ยนลุค จมูกบั้งคืออะไร แม่กินแม็กกี้จนผมหนาจริงๆนะแม็กกี้คืออะไร มาเบลตัวจริงตัวเล็กมากเล็กหมดเลยเนี่ย3คนอะ ไม่มีความสุข อยากให้น้องกินข้าวบ้าง กล้าตัดผมใหม่ คือก้ามันแอบลงลูกก็เลยบอกเออลงไปเถอะคนจะได้ชมว่าหล่อ ในกล้าพันดีลูกชายฉัน กล้าเป็นเด็กที่น่ารักที่สุดเลยอะ คือถ้าใครเจอกล้าก็จะหลงรักกล้า โคตรแบบ เป็นเด็กที่โคตรน่ารัก คือผมหนาใช่ไหมน่าจะเป็นกรรมพันธุ์เพราะว่าพ่อผมหนาแม่ผมหนามากแต่พ่อเป็นผมหนาและหยิก ฉันได้แบบ ผมหนาจากแม่มั้ง ฉันว่าจะไปตรุษจีนงานนครสวรรค์กันเพราะฉันเคยบอกตั้งหลายปีแล้วเพราะว่า บ้านฉันอยู่เพชรบูรณ์ยีตูนอยู่กำแพงเพชรใช่ปะ แล้วงานตรุษจีนนครสวรรค์เวอร์มากก็เลยบอกพวกเพื่อนเราว่าแบบ เฮ้ยต้องไปครั้งหนึ่งงานตรุษจีนนครสวรรค์คือจึ้ง เนาะ ใครไปชาวนครสวรรค์ก็จะแบบ เป็นงานประจำปีที่แบบ เลิศอะ ไอจีจะไม่มีฟิลเตอร์จริงหรอก็จริงเอแคร์บอกอะ เอแคร์บอกว่า เหมือน IG จะทำขายเองไม่ให้คนทำใส่ลงไปแล้วเลิศปะ สงวนลิขสิทธิ์อะ คือต่อไปใครจะใช้ฟิลเตอร์ต้องซื้ออะ คิดถึงหวีตอนมอมๆตอนนี้มันรักชูแล้วเป็นดาราคนบอกว่าเราเป็นดาราเราก็ต้องทำตัวเป็นดารา มันมีคำว่าแบบเธอเป็นดาราแล้วนะอะไรเงี้ยมันค้ำคอแต่จริงๆก็ไม่ได้อยากเป็นหรอก เอาง่ายๆทุกวันนี้มีคนเม้นอยากตอบกลับอยู่ แต่ตอบไม่ได้เพราะว่าคำว่าดาราค้ำคอ พี่ซีสวัสดีค่ะพี่ซีร้องเพลงหนูเพราะมาก แต่พี่ซีเอาไปร้องแค่งานเดียวก็แอบน้อยใจอยู่ ซีต้องเอาไปร้องบ่อยๆนะ เพราะหนูไม่ค่อยรับงานฝากทำตรงนี้แทนด้วย อินทนนท์อยากมีแฟนแล้วไม่มีเพราะอะไรนั่นหรือ ทำไมมึงไม่มีแฟนวะอีนนท์
ไม่ทราบว่าเธอต้องการอะไรเมื่อเราฉันก็รู้เธอน่ะกำลังรักอะไรใช่ไหม
Are you lonely? นี่ว่าเยตูนมอมสุดตอนนะเอาถ้าสมมติว่ากลับไปมอมเหมือนเดิม แล้วลูกค้าไม่ลงค่ะรับผิดชอบ ตอนนั้นเหมือนไม่อาบน้ำกันเลยอ่ะ มันก็ต้องมีการแบบทำมาหากินบ้าง อินทนนท์สี่
ฉันก็ชอบเธอนะพูดเลย
อยากทำหนังมากแต่ใช้เงินเยอะอ่ะเธอรู้ป่าวว่าการทำหนังอ่ะ เวลาถ่ายทำออกกองอ่ะถ้าสมมติว่าภาพในหัวที่พวกเราทำอ่ะลองวาง position แล้วอ่ะ สมมติว่าถ่ายหนัง แบบระยะสั้นเลยนะ15 วัน แล้ววันหนึ่งเท่ากับถ่าย MV 1 วันที่พวกกูถ่ายกันอ่ะหมายถึง production นู่นนี่นั่นอ่ะ กี่ล้านล่ะ เข้าใจปะแล้วก็เธอมันชอบเวอร์ชอบอะไร คือเพื่อนอยากทำมากแล้วเราก็เลยบอกว่าถ้าสมมติว่า ถ่ายหนังทั้งหมด20 ล้านช่วยกันออกไหมอย่างเงี้ย มันมีคนเงียบไงเราก็เลยบอกงั้นเอาเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า พี่นนท์หนูจะเป็นพี่แฟนพี่เอง เกียมเลย50 ล้าน คือถ้าเงินมันเหลือเยอะมันทำเล่นตลกตลกเหมือน MV อยู่แล้วใช่ปะ MV แบบ ตัดใจทำล้าน2 ล้านเพราะเราคิดว่า ก็เหมือนจัดวันเกิดปีหนึ่งอะไรเงี้ยแบบพอเราเคยจัดวันเกิดถึงราคานั้นไปแล้วเราก็เลยบอกว่างั้นลองเอาไปลงกับ MV ดีกว่าเพราะสุดท้ายแล้วอะทุกวันเนี้ย อยากฟังเพลงเราก็กลับไปเปิดดูมันก็ยังแบบสวยอย่างเงี้ย Come on, let's be serious. ทำซีรีส์วายเลยครับพี่เมกทำอะไรให้ตัวเองเล่นเป็นวายอะนะบาท <laughs> หนูคิดได้ดีลูก คือไม่เราก็เข้าใจว่านายทุนนะเขามาลงทุนเขาอยากได้กำไรเข้าใจไหมแต่กับพวกฉันทำไปปุ๊บได้อะไรอ่ะ ถูกไหมล่ะเราก็ต้องมองเป็นมุมนายทุนอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติเราไปทำซีรีส์แบบ เป็นเด็กผู้ชายน่ารักน่ารักที่เขาแบบ ทำเงินให้เราได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าลงทุนไงลูก ถ้าเราต้องจ่ายเงินซื้ออะไรทีเราก็ต้องรู้สึกว่าเราคุ้มอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราก็ต้องกลับมามองตัวเองว่าเราคุ้มหรือยังที่เขาจะจ่ายตังค์ให้เรา นึกออกปะเราก็ต้องยอมรับความจริงว่า เราเป็นกระเทยแบบนี้เราต้องออกเองก่อน คอนเสิร์ตยังออกกันเองเลย พอทำเองไปปุ๊บแล้วกระแสดีเดี๋ยวเขาก็จะแบบ ที่มาติดต่อสปอนเซอร์อะไรเงี้ย เขาไม่เห็นภาพเขาไม่เข้าใจหรอก นึกออกไหมล่ะ ก็มีแต่พวกเรากรีดกันเองนั่นแหละ ไปช่วยพี่จ๊ะจับงูพี่จ๊ะให้รปภ.จับแล้วแล้วผัวกูบอกว่า แฟนงูเข้าบ้านต้องทำไง กูก็ถามบอกว่า น้องตูน การ์ตูนหวัดดีลูก บอกว่างูเข้าบ้านทำไงดี <laughs> บอกว่าเรียกคนมาจับดิ ถ่ายรูปงูมาอีดอกงูเหลือม ยังไปยืนถ่ายรูปเล่นคิกคิกคิก ตั้งแต่พี่ปิงขายลูกชิ้นเหมือนกล้ามใหญ่ขึ้นก็ลูกชิ้นเว พี่มิกอยู่เพชรบูรณ์อำเภออะไรคะ ไม่บอก ทำไมกูฟังพิกซี่ยาวนะ ฝนเกินในใจ ให้ฟังนี้ก่อนนะครับเพื่อนไม่ไหว เนี่ย เด็กๆจะมีผลงานยังเนี่ยค่ะตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไปก็น่าหลายวงอยู่ รู้ว่าเธอสุขใจที่อยู่กับฉัน ไม่มีเราลูก ปิดอัลบั้มไปละ เดี๋ยวจะไปอัลบั้มหน้าละไม่ทำ MV อัลบั้มเก่าแล้ว ไม่ได้รู้เลยว่าน้ำหนักลดกิโลเพราะว่าตั้งใจจะลดจนถึงแบบ กุมภาแล้วค่อยชั่งทีเดียว หนูจะริมเพื่อนไม่ไหวสุดค่ะ เย็นน้องตาเขาร้องดีไง น้องตาเขาไม่เป็นเด็กค่ายฉันนะจ๊ะเธอ ดิซิตี้ เดี๋ยวเขาจะออกเพลงละ มาตังไม่บอกเลยบอกใครอ่ะ เธอแค่เป็นเพื่อนกันคงเป็นให้ต่อไปไม่ไหวแล้ว ทำไมไม่ให้รักกลับมา ให้ปิงขายลูกชิ้นเลยเรา นะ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  โอ้โหเหนื่อยร้องเพลงเวทีแล้วว่า หนูเลิฟลองแกล้งหายไปมากใช่ชอบเหมือนกันแต่มันเหมือนเพลงประกอบภาพยนตร์อะ มาละ เธอไม่ได้คิด เธอไม่ได้คิด แก้มบอยบอย เธอไม่ได้คิด เธอไม่ได้คิด ขอเพลงสมุโตะนะแม่ คืออะไรอ่ะ คือ MV นี้แบบ เสื้อผ้าแบบเลิศมากเลยนะแบบ import มาจากแบบหลายประเทศมาก แต่ไทยเห็นไม่เยอะเลยอีดอก นี่อีชุดนอนอะพอ Love and Lemon นะสีดำไฮโซ เธอแค่ได้เป็นเพื่อนกัน ต่อไปไม่ไหวแล้ว แค่เพื่อนกันคงเป็นให้ต่อไปไม่ไหวแล้วฉันเข้า ชาโซเยอะขึ้นนะเย็น ที่จุ่มไปทำไมไม่ให้ ละ อุ้ย MV นี้คือ แฟนฉันไม่ขอเป็นแฟนที่กองถ่ายนะ อันนี้เผื่อหลายคนไม่รู้ แฟนไปขอเป็นแฟนที่กองถ่ายนี้นะคะ แล้วก็เลยไม่มีกระจิตกระใจถ่ายเลยล่ะ อยากกลับบ้าน ก็เลยฉากหลังๆไม่เห็นตัวเองเลยมาเป็นเปเปอร์กับน้องเยอะๆ พี่มิกกินพวกเวย์โปรตีนเพิ่มไหมกินเวอร์ คือ เป็นคนตัวเละอะ ไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อ คือถ้ามีกล้ามเนื้อเราก็รู้สึกว่าเราน่าจะแบบ น้ำหนักลงไวกว่านี้เข้าใจปะอย่างพี่ปิงอะ อดข้าว2 วันน้ำหนักลงลดฟัดเลยนะเพราะว่ากล้ามเนื้อเขาเยอะ งูออกจากบ้านพี่จัดแล้วค่ะ น่ารักมากเลยอะ อยากไปอังกฤษเพราะดู MV บิลกินเลยเนี่ย ชอบเธอ อีปิงชนะอยู่แล้วคนทั้งตลาดรวมกันอีปิงคนเดียวก็ชนะ ยิ่งชอบเธอรักเธอ มีฟิลยังแม่คืออะไรอ่ะ พี่เมย์คุมอาหารไหมคะพยายาม ชอบมีถ่ายอ่ะ ปกติถ้าไม่มีอะไรก็ กินโอ๊ตจุยส์ตอนเช้าใส่ อะไรนะ apple cider ลดน้ำตาลก่อน แรกตอนเช้า <laughs> ก็ข้างรักเพราะแฟนเราน่ารัก เขารักฉันอ่ะฉันต้องทำไงล่ะ ไปฉีดคีลอยด์ค่ะ ยิ่งชอบเธอชอบนะพี่เมคทิกทำให้ วันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ชอบมีนัดตอนเย็นอ่ะ รักเธอ เจอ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  นางเอกหน้าเก๋มากเลยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ โซอังกฤษอ่ะ อันนี้น้องตั้งทำอ่ะ ปล่อยพี่มิกทำทริปไปเที่ยวอีกค่ะ ปีนี้ตั้งใจแล้วว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศเยอะๆฉันไปอเมริกา เมษาก็เลยไม่รับงานสงกรานต์ละ มันไม่อยากทำอ่ะ อันนี้น้องชายดิฉันนะคะน้องต้าอู่ เฮ้ ตอนขึ้นมาเหมือนไอ้นี่เลยนะ โดนัทยังมีรูอ่ะใช่ปะ เฮ้เธอ